ตอนนี้เราก็ เจอสมาชิกในสวนนะครับ เอ่อ เป็นงูสายรุ้ง ปกติเนี่ย งูแสงอาทิตย์หรืองูสายรุ้งเนี่ยเขา จะเป็นสีดำ แล้วเวลาโดนแสงเนี่ย มันจะเป็นสีรุ้งเลย นี่วัยรุ่นของเขา นี่ผมจะเปิดให้ดู อย่าไปตีเขานะครับ เพราะว่าเขาเป็นงูที่รักษาระบบนิเวศได้อย่างดีเลย นี่ ขด เลย ตัววัยรุ่นเนี่ยของเขาจะไม่เหมือนตอนตัวเต็มวัยนะครับ มันจะเป็น ลายลาย เป็นงูพิษอ่อนนะครับ นี่ครับ เขาอะไม่ค่อยดุ แต่เขาเนี่ยจะดุกับ งูพิษมาก นี่ครับ นี่ เขาพยายามที่จะหนีเราไป นี่ครับ นี่ครับเป็นอีกตัวหนึ่ง ที่คู่กับสวนอยู่แล้วที่ว่าสวนใครมีน้ำนะครับ เขาก็จะอยู่คู่สวนกับเรา เป็นงู แสงอาทิตย์วัยรุ่นนะครับ มันจะไม่เหมือนกับ ตัวเต็มวัยที่ว่าจะเป็นสีดำ อย่าไปตีเขานะครับ มัน มันจะไม่เหมือนกันเลย ติดพรบด้วยนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าเขาเป็น งูที่ดีมากกินไข่งูพิษเป็นอาหาร แล้วก็ดุด้วยสำหรับงูด้วยกัน เขากินงูด้วยกันด้วย อาศัยอยู่ในน้ำ ใครมีก็ เก็บไว้ข้างบ้านก็ได้นะครับ แต่ถ้าว่า เอ่อไม่สะดวกก็เอาไปปล่อยในน้ำก็ได้ ปกติเขาอยู่ในน้ำ